สวัสดีครับวันนี้ก็เข้ามาดูลูกทุเรียนนะครับ พอดี กระรอกมัน มันกระโดดใส่กิ่งครับ มันก็เลยหักครับ หักขาต้น หลายลูกเลยครับ เสียหายเยอะเลยนะครับกระรอกมันกระโดดใส่ กิ่งยังหักขาเลยนะครับ กิ่งมันหักขาครับ ลูกกำลัง เหมือนจะดีนะครับ อ๋อมันมีรอยเก่าอยู่ครับ หักกิ่งนู้นนะครับ คาดว่ากระรอกมันกระโดดมาไกลครับ